สวัสดีค่ะ วันนี้ น้อยเลิกงาน เสร็จแล้วก็ มีนัดหมอทำแมมโมแกรม 4 โมง แล้วทีนี้โรงพยาบาลน่ะจะอยู่ใกล้กับ ทุ่งโคโรนาดอกไม้นี้เลยแวะ เก็บภาพพร้อมนายแบบหล่อๆ <laughs> มาให้ชมนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สวยงาม วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ มีฝน โปรยปราย <laughs> เป็นทุ่งสวยเห็นไหมคะ <laughs> นายแบบเวียนแถวนี้ <laughs> มาแล้ว
<laughs> That's all right. You got enough video.
โอเค
You make
แค่นี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาชมทุ่งอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ